เป้ตรงนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เป็นอีกจุดหนึ่งใช่ไหมพี่ที่เป็นส่วนสำคัญของอะไรนะโคราชซูใช่ไหม
เมื่อเช้าที่เราบอกไว้จุดนี้ก็คือจุดศูนย์การเรียนรู้
ครับ
อ่าฮะ
นะคะ
อืม
ศูนย์การเรียนรู้ก็เป็นข้อมูลต่างๆเราได้งานวิจัยงานอนุรักษ์แล้วแล้วก็ผลงานที่ได้เนี่ยเอามา
ครับ
ทำรายละเอียดไว้ตรงนี้เพื่อให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษา
อ๋อ อ๋อคือเป็นห้องนิทรรศการเลยใช่
เป็นนิทรรศการมีทั้งนิทรรศการ
ครับ
อ่าฮะ
มีมัลติมีเดีย
อ่าฮะ
นะคะ
อืม
มีทั้งตัวอย่างสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนหรือกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บมาเพื่อเป็นความรู้ให้กับน้องๆ
ครับ
อ๋อใช่ไหม
หนูๆที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์กัน
ก็คือเข้ามานี่นอกจากเราได้เห็นของจริงเรายังมาเก็บความรู้ที่นี่ได้อีก
ได้
ที่แล้ว
เอ้ย
ได้
ก็เหมือน
อะไรอีกอันหนึ่งคือเรียกอะไรนะแพลเน็ตอะไรที่เรียก
การที่เรื่อง
อ๋อ
สัตว์โลกใหม่เหรอ
ใกล้ๆนี้เรามี
ครับ
ลิงโลกใหม่เป็นลิงขนาดเล็ก
ลิงโลกใหม่
เคยเห็นไหมที่มันเหมือนในหนังอะ ตัวเล็กๆเออในตัวเขาเนี้ย
ๆนี่ตัวเท่านี้
อืม
แต่คือลิงใช่ไหม
ลิง
ลิงเป็นลิงค่ะแต่เป็น
ครับ
เออ
ลิงโลกใหม่จะมีตัวเล็กมาก
เมื่อก่อนมันตัวใหญ่มากลิงชิมแปนซีลิงอะไรทั้งหลายแหละแต่ตอนนี้มันเหลือแค่นี้
อ่า
ไม่มันคนละพันธุ์กันค่ะ
แล้ว คนละพันใช่ไหม
อ๋อ
เป็น
หมอไม่เกี่ยวกันเลยครับ
คนละพันธุ์กันเป็นคนละพันธุ์กันค่ะ
ผมบอกลิงโลกใหม่ ลิงเปลี่ยนไปดู
เดี๋ยวเราไปดูห้องมัลติมีเดียก่อน
ครับ
เนาะ
แล้วก็ดูที่มีอะไรบ้างข้างใน
โอเค โอเคไปครับ
ครับ
Well, I'm just people watching the other people watching me. And we're all people watching the other
ถือว่าสุดยอดไหมพี่ชายเล็ก
สวยมากแล้วก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์มากครับเท่าที่ดูมา
อ่าฮะ ได้ทั้งความรู้
ครับ
เนาะผมชอบไปตรงเนี้ยไอ้จอ 3D อ่ะ
ที่ทำใช้มันจะมี
ใช่ไหมเรารู้จักอะไรนะวิวัฒนาการ
ใช่พัฒนาการของ
ของโลกมนุษย์
ใช่
ใช่ไหมว่าเราเริ่มต้นจากอะไรบ้าง
อ่า
จากแพลงก์ตอน
ทีนี้ ครับครับพวกนั้น
จน การเปลี่ยนแปลงไปจนถึงอนาคตไป
ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากรู้ที่คุยไว้ครับอะไรลิงโลกใหม่ครับ
อ๋อลิงโลกใหม่ค่ะเป็นลิงตัวเล็กๆนะคะ
ฮะ
นะคะ
Sema jambo. Jambo. Jambo bwana. Jambo bwana.
โอ้โหพี่ชายเล็กเนาะ
น่ารักมากน่ารักจริงๆครับ
มัน น่ารักอ่ะเออ
ทีนี้มันมีอะไรที่น่ารักกว่านี้อีกไหม
อ๋อเดี๋ยวเราไปชมความน่ารักน่ารักของแมวน้ำนะคะ
ครับ ปุ๊บที่แมวน้ำที่เป้ที่เรารู้มาก็คือที่เนี่ยเป็นแหล่งเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโรงเรียนสอนแมวน้ำ
อ๋อ
ใช่
แห่งเดียวในประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันน่ารักยังไงเนาะ
อืมไปไปไป
ได้ครับ